I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ขอขอบคุณ True Vision สดทุกจุด สดทุกจอ สนใจสมัคร True Vision โทร 02-700-8000 สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่กันเอาไว้ก่อนลิเวอร์พูลเล็งยื่นสัญญาฉบับใหม่จับมาเน่ต่อสัญญาอยู่ยาวกับหงส์แดง ราชันอย่าได้หวังสื่อดังในเมืองผู้ดีตีข่าวว่าลิเวอร์พูลกำลังเตรียมยื่นข้อเสนอเพื่อมัดใจซาดิโอมาเน่ให้อยู่เล่นในถิ่นแอนฟิลด์ไปจนกระทั่งแขวนสตั๊ดหลังจากนักเตะกำลังโดนจับจ้องตาเป็นมารจากเรอัลมาดริดที่หวังจะกระชากตัวไปร่วมทีมในช่วงที่ผ่านมา ลิเวอร์พูลนะครับเตรียมที่จะยื่นเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้กับซาดิโอมาเน่ปีกจอมถล่มประตู โดยงานนี้ทัพหงส์แดงตั้งเป้าจะให้นักเตะอยู่ยาวกับสโมสรจนกระทั่งแขวนสตั๊ดจากการเปิดเผยของฟุตบอลอินไซเดอร์สื่อในประเทศอังกฤษสตาร์ลูกหนังชาวเซเนกัลทำผลงานได้อย่างสุดยอดกับทัพเดอะเรดภายใต้การคุมงานของกุนซือเจอร์เก้นคล็อปส่งผลให้ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดแสดงความสนใจอยากได้ตัวนักเตะไปร่วมทีม ที่สำคัญนะครับมาเน่ยกระดับในการยิงประตูหลังจากที่เขาซัดไปถึง 22 ประตูในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาขณะที่ในฤดูกาลนี้ก็ตะบันไปแล้ว 14 ประตูและช่วยให้หงส์แดงมีลุ้นคว้าแชมป์ลีกสูงสุดเป็นสมัยแรกในรอบ 30 ปี ด้วยฟอร์มการเล่นอันสุดยอดทำให้เรอัลมาดริดพร้อมที่จะคว้าตัวมาเน่ไปเสริมทัพโดยเซเนดินซีดานกุนซือเลือดเฟรนช์แมนชื่นชอบนักเตะอย่างมากและต้องการดึงมาร่วมทีมเพื่อหวังที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในเกมรุกและการยิงประตู จากสถานการณ์ในเวลานี้นะครับลิเวอร์พูลพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่เพื่อหวังให้มาเน่ที่ปัจจุบันอายุครบ 28 ปีเต็มเมื่อเดือนที่ผ่านมาอยู่ยงค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ไปอีกนานและเพื่อเป็นการกันท่าเรอัลมาดริดที่พยายามจะฉกตัวสตาร์ดังของทีมลิเวอร์พูลไป ทั้งนี้นะครับอดีตดาวเตะนักบุญเซาแธมป์ตันมีสัญญาฉบับปัจจุบันในการค้าแข้งกับลิเวอร์พูลจนถึงปี 2023 และหากเจ้าตัวอยู่เล่นจนครบสัญญาก็จะทำให้ตอนนั้นเขาอายุ 31 ปี ฉะนั้นแล้วหากนักเตะเลือกขยายสัญญาในอีกครั้งนี้นะครับก็จะทำให้มาเน่อยู่กับหงส์แดงลิเวอร์พูลไปจนถึงกระทั่งแขวนสตั๊ดไปเลยก็ได้ ก็เป็นข่าวที่น่ายินดีนะครับต่อไปเลยยาวๆนะครับให้เป็นตำนานและแขวนสตั๊ดที่นี่นะฮะเชื่อฟังเจอร์เก้นคล็อปอย่าไปเดินตามรอยคูติโญ่ก็แล้วกันนะฮะ มีสกินหงสลับตัวอเล็กออกเล็กแชมเบอร์เลนกับปาเต้ อาร์เซนอลซอแวลกินแห้วแล้วนะครับเมื่ออานกอมเรตทีมดังจากสเปนต้องการแลกตัวกับอเล็กออกเล็กแชมเบอร์เลนตัวลูกของสโมสรลิเวอร์พูลตามการรายงานของสื่อในอังกฤษ สื่อนั้นนะครับก็คือเดอะซันนะครับซึ่งมีความน่าเชื่อถือน้อยที่สุดแล้วในอังกฤษนะครับตีข่าวว่าอาร์ลกอมริดมีท่าทีสนใจอยากได้ตัวอเล็กออกเล็กแชมเบอร์เลนกองกลางทีมชาติอังกฤษของลิเวอร์พูลและพร้อมส่งตัวโทมัสปาเตย้ายสวนทางเป็นการแลกเปลี่ยนกัน รามีนะครับต้องการเก็บปาเตเอาไว้ทว่าสัญญาฉบับปัจจุบันมีค่าฉีกสัญญาเพียง 50 ล้านยูโรทำให้สถานการณ์มีความสุ่มเสี่ยงขณะที่การพูดคุยสัญญาฉบับใหม่คงยังไม่ราบรื่นเนื่องจากปัญหาทางด้านการเงิน ทางด้านปาเตไม่ปิดโอกาสในการย้ายทีมโดยช่วงที่ผ่านมาอาร์เซนอลคือทีมที่มีข่าวจริงจังมากที่สุดเพราะมิเกลอาร์เตต้าชื่นชอบฝีเท้าของกองกลางทีมชาติกานาและหวังจะดึงมาเสริมแดนกลางในช่วงซัมเมอร์นี้ให้ได้นะครับ หงส์ยันไม่ส่งทีมเด็กลงเล่นแม้การันตีแชมป์แล้วหงส์แดงลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวว่าได้รับการปฏิเสธข่าวลือที่พวกเขาจะใช้ทีมเด็กลงแข่งขันหากการันตีความคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปได้เป็นที่รู้แล้ว หงส์แดงต้องการอีก 6 แต้มก็จะคว้าแชมป์ลีกสูงสุดเป็นสมัยแรกในรอบ 30 ปีหากฤดูกาลนี้กลับมาแข่งขันกันได้อีกครั้งหลังจากต้องถูกระงับไปเนื่องจากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ตามการรายงานจากเดอะเทเลกราฟนะครับเปิดเผยว่ามีผู้บริหารจากสโมสรในพรีเมียร์ลีกที่ไม่ระบุชื่อเปิดเผยถึงปัญหาที่ลิเวอร์พูลอาจจะส่งทีมเยาวชนลงเล่นหากพวกเขาการันตีตำแหน่งแชมป์ลีกไปได้สำเร็จแล้ว ก่อนหน้านี้เจอร์เก้นคล็อปก็เคยใช้ทีมแทบจะเป็นชุดเยาวชนลงเล่นในเกมเอฟเอคัพพบกับเอเวอร์ตันมาแล้วและยังส่งทีมเด็กยกทีมในรอบตัดเชือกในศึกคาราบาวคัพกับแอสตันวิลล่าอีกด้วย อย่างไรก็ตามนะครับหงส์แดงยืนกรานว่าพวกเขาจะไม่ทำในแบบเดียวกันในลีกแน่นอนโดยเจอร์เก้นคล็อปจะต้องการใช้ทีมที่แข็งแกร่งที่สุดลงสนามลิเวอร์พูลยังมีโอกาสทำลายสถิติ 100 คะแนนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งนั่นน่าจะเป็นการเพิ่มแรงบันดาลใจในการเล่นของพวกเขาเวลานี้หงส์แดงยังคงเหลือโปรแกรมอยู่ 9 นัดโดยจะต้องเจอกับทีมในโซนตกชั้นอย่างไบรตันและแอสตันวิลล่าขณะที่ 3 นัดสุดท้ายจะเผชิญหน้ากับอาร์เซนอลเชลซีและนิวคาสเซิลนะฮะ แฟนหงส์ตาลุกเอียนไรท์พูดถึงโอกาสที่ลิเวอร์พูลคว้าเอ็มบัปเป้ อดีตยอดดาวยิงระดับตำนานของอาร์เซนอลออกมาวิเคราะห์โอกาสที่หงส์แดงลิเวอร์พูลจะได้ตัวคิเลียนเอ็มบัปเป้กองหน้าของปารีสแซงต์แชร์แมงมาเติมโหดในแนวรุก เอียนไรท์นะครับอดีตกองหน้าระดับตำนานของปืนใหญ่อาร์เซนอลเชื่อว่ามีความเป็นไปได้ที่หงส์แดงลิเวอร์พูลจะสามารถคว้าตัวคิเลียนเอ็มบัปเป้กองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสชุดคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก 2018 ของปารีสแซงต์แชร์แมงมาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในอนาคตอันใกล้ ทั้งนี้เอียนไรท์นะครับกล่าวว่าคุณน่าจะได้เห็นคิเลียนเอ็มบัปเป้อยู่ที่ลิเวอร์พูลในช่วงเวลาหนึ่งนะครับคุณจะต้องได้เห็นแน่ๆถ้าเรากำลังพูดถึงเรื่องนั้นในตอนนี้ ผมคิดว่าจะได้เห็นเอ็มบัปเป้ที่ลิเวอร์พูลแต่เขาจะเหมาะกับที่นั่นหรือไม่ผมคิดว่าลิเวอร์พูลคือทีมที่อยู่ในระดับที่เอ็มบัปเป้จะย้ายเข้ามาได้ สำหรับเอ็มบัปเป้ในวัย 21 ปีย้ายจากทีมโมนาโกมาอยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมงแบบถาวรเมื่อปี 2018 ด้วยค่าตัวรวมแล้ว 185 ล้านยูโร ประมาณ 6,490 ล้านบาท ซึ่งฤดูกาลนี้ก็ซัดไป 18 ประตูกับอีก 7 แอสซิสต์ช่วยทีมคว้าแชมป์ลีกเอิงพร้อมกับคว้ารางวัลดาวซัลโวมาครอบครองอีกด้วย ทำให้ตกเป็นข่าวได้รับความสนใจจากทีมลิเวอร์พูลโดยปัจจุบันเขามีค่าตัวสูงถึง 200 ล้านยูโร ประมาณ 7,000 ล้านบาท น่าเห็นใจคันนาวาโลวิเคราะห์ทำไมเวอร์จิล ฟันไดค์ถึงไม่สามารถคว้ารางวัลบัลลงดอร์ได้ ฟาบิโอ คันนาวาโลกองหลังระดับตำนานชาวอิตาลีวิเคราะห์อย่างเห็นภาพชัดเจนว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้เวอร์จิล ฟันไดค์จากลิเวอร์พูลไม่สามารถคว้ารางวัลบัลลงดอร์มาครอบครองได้แม้จะระเบิดฟอร์มเทพขนาดไหนก็ตามผมอยากจะฝากอะไรถึงเวอร์จิล ฟันไดค์สักเล็กน้อยนะครับว่ายินดีด้วยกับผลงานอันยอดเยี่ยมของคุณกับลิเวอร์พูลตั้งแต่ฤดูกาลก่อนจนถึงฤดูกาลปัจจุบันกัปตันทีมชุดแชมป์โลกของอิตาลีกล่าว อย่างไรก็ตามนะครับพวกเราต้องยอมรับว่าสำหรับผู้เล่นในแนวรับการที่จะคว้ารางวัลบอลลงดอร์มาครอบครองในนั้นเป็นเรื่องที่ยากสุดๆเพราะมันมีองค์ประกอบอื่นๆนอกจากฟอร์มการเล่นขั้นเทพแล้วและถ้วยแชมป์มาร่วมตัดสินด้วย บางทีอาจจะเป็นเรื่องที่โชคดีด้วยเช่นการเกิดมาในยุคสมัยที่ไม่มีทั้งลีโอเนลเมสซี่กับโรนัลโดผมไม่ได้พูดเล่นนะครับเพราะถ้าหากคุณต้องการชิงชัยอะไรกับ2คนนี้ก็เหมือนออกสตาร์ทด้วยการโดนพวกเขานำห่างไปแล้ว1-0 ตั้งแต่นาทีแรกแล้วนะฮะ เฮสกีชี้หงแดงจะก้าวมาแทนที่ความยิ่งใหญ่เหนือเรือแล้วอีเมลเฮสกีอดีตกองหน้าร่างใหญ่ของลิเวอร์พูลมั่นใจว่าหงแดงลิเวอร์พูลนะครับจะก้าวขึ้นมาแทนที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ในเรื่องความยิ่งใหญ่ในลีกผู้ดี ทีมหงแดงประสบความสำเร็จต่อเนื่องจากการคว้าแชมป์ยุโรปเมื่อปีก่อนด้วยการจ่อคว้าแชมป์พรีเมียร์อังกฤษในฤดูกาลนี้มาครอบครองซึ่งก็ถือว่าเป็นยุคที่ลิเวอร์พูลกลับมายิ่งใหญ่อย่างแท้จริง พวกเขาเป็นทีมที่ได้เปรียบพวกเขามีมาตรฐานในการเก็บคะแนนเรื่อยๆเฮสกีกล่าว นี่เคยเป็นรูปแบบของแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่ตอนนี้ลิเวอร์พูลจัดแจงเอาสิ่งนี้ไปแล้ว แต่กองหน้าของพวกเขากำลังเริ่มมีอายุมากขึ้นพวกเขาจะแบกรักษาสิ่งนี้ต่อไปในระดับนี้ได้หรือไม่นั่นคือคำถาม และเมื่อคุณหาคนใหม่มานั้นต้องพิเศษด้วยคุณต้องดึงเอานักเตะที่สามารถสร้างความแตกต่างได้จริงๆเมื่อพวกเขาได้ลงสนามนักเตะสามารถทำได้ทันทีแมนเชสเตอร์ซิตี้มีสิ่งนั้นอยู่แต่ลิเวอร์พูลเองกำลังทำสิ่งนั้นได้อย่างช้าๆเช่นเดียวกัน ลูคัสบอกเห็นคุณภาพของเทรนต์ตั้งแต่เจอครั้งแรกตอนอายุ 16 ปีแล้ว ลูคัสเลว่าอดีตมิดฟิลด์บราซิเลียนของลิเวอร์พูลพูดถึงการซ้อมครั้งแรกกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ในวัยเพียงแค่ 16 ปีเท่านั้นที่ลิเวอร์พูล ลูคัสในเวลานี้นะครับเล่นให้กับลาซิโอในลีกอิตาลีเคยเจอกับเทรนต์ครั้งแรกในสมัยที่เบรนแดน โรเจอร์เชิญเจ้าหนูรายนี้ขึ้นมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่ ผมจำได้ในช่วงเวลาที่เล่นกับเทรนต์ลูคัสย้อนรำลึก ผมจำได้เขามาอยู่กับพวกเราเพื่อเล่นในเกมอุ่นเครื่องและผมคิดว่าเขาอายุแค่ 16 ปีเองมั้งเขาขี้อายมากในตอนนั้นเบรนแดน โรเจอร์คุมทีม ผมจำได้ว่านะครับเขาไม่ค่อยรู้สึกผ่อนคลายนักแต่พวกเราก็สามารถเห็นได้ว่าเขาอยู่ในระดับที่แตกต่างกับเพื่อนๆในวัยเดียวกัน ผมจะบอกเขาว่าสำหรับอายุของเขาในตอนนั้นเขาเต็มไปด้วยคุณภาพเลยล่ะ ดังนั้นหลังจากเขาเริ่มซ้อมกับทีมเราในทีมชุดใหญ่เขาเคยรอมันด้วยความอดทนแต่พวกเราก็แน่ใจว่าเขาจะกลายเป็นนักเตะลิเวอร์พูลและจะเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในโลก ผมแน่ใจนะครับเพราะว่าคุณแค่เห็นเขาในแต่ละวันก็เห็นถึงคุณภาพมากมายที่เขามีอยู่แล้วการเปิดบอลและการส่งของเขาเขาคือฟูลแบ็กที่สมบูรณ์แบบ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับประจำวันที่ 11 พฤษภาคมนะครับซึ่งเป็นรอบเช้านะฮะ